แล้วนี่มึงมีงานกันกี่โมงเนี่ย
ว่าอะไรลูก
จะตามนี่มึงด่ากันเหี้ยอะไร
เป็นแบบแม่ค้า เป็นแบบว่า
เออโอเค
เอาอะไรลูกลูก
พูดอะไรนะ
หนูเอาอะไรลูก
เอ็มไอสัตว์เล่นไปอย่าหยุดนะไอ้เหี้ย
อะไรนะเอา
เล่นไปอย่าหยุดนะ
เอาเลยนะ
อีเหี้ย
อีหาย
มึงมาส่วนกลางเขาบอกให้ตามสบายมึงดูความตามสบายดิตรงนี้เลย
เออ มึง
แหมซื้อพาด้าบิ๊กซีมาแหมม่านเลยอีดอกคู่สิบเก้าบาทแป้นพลาสติก
อีเหี้ย นุ่นมาแล้ว
มีมีไม่ต้องขึ้นมาตอนจะแท็กอ่ะ จะแท็กพวกพี่มาด้วย มีไม่ต้องขึ้นมา คนมาเมนกวงไงปะพี่เอ็มคะชาแนลที่พี่ใช้อย่างของจริงของปลอม
ทุกอย่างจริงหมด
ของปลอม
เออ
มันบอกว่ามึงอ่ะมี
เออมีมี
มันบอกว่ามึงมีกระเป๋าจริงแค่
ใบเดียว
ใบเดียว
ใบเดียวมึงพูดบอกมันไปดิอ่ะ
ปลอมหมดค่ะ
เออ
จบ
จบ
จบทุกอย่าง
ก็รับก็รับไปเลยดอกจบ
นี่ถ้าถ้าแหลกขนาดนี้ใส่พริกป่นก็ได้มั้งเนี่ยกูตำยกมันเหนื่อยแล้วเนี่ย แล้วกูเหมือนป้ารัตนาเลยตอนนี้ใส่ไปเลยสองเครื่อง
นั่นเขาไปกินร้านเหล้า
ไปนั่งกินไวน์อยู่ตรงปทุม
ใครกินไวน์
กู
อืมอีควาย
มึงอย่าแซวได้ป่ะเพราะว่ากู
สปายไวน์คูลเลอร์
อ๋อที่เรียกว่าไวน์เหรอ กูบอกว่ากูบอกว่าตัวเองมีไวน์อะไรบ้างเอามาให้หน่อยอีน่าเขาเดินมาเลยห้าขวดอันนี้ขวดนี้เป็นของอิตาลีนะคะเออคุณพิมพ์ชอบอันนี้ก็คุณพิมพ์ไม่ก็ชอบอันนี้คือ
จริงเหรอ
กูพูดว่าไงรู้ป่ะหยุดพูดถึงอีพิมพ์ก่อน พิมพ์อยู่อย่างนั้นเองเหมือนอีพิมพ์ไม่ต้องอะไร
นี่แต่เมื่อวานกูไปจตุจักร
ว่าไง
แล้วนี้กูก็ไปเดินซื้อนู่นซื้อนี่ใช่แบบมันมีร้านอยู่ร้านหนึ่งเขาขายของปลอมกูก็แอบเดินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาบอกว่าเออกูรู้แล้วกูเล่นแบบนี้กูเล่นแบบนี้เขาบอกว่าอุ้ยดีใจจังเลย
อ่า เออเออดีอย่ามาถึงกูนะเราอยู่ด้วยกัน
เออดีใจจังเลยเจอพี่จ๋าแล้วจบเลย
โอเค
จบเลยจบเลยนะเออแค่นี้แค่นี้แค่นี้
แค่นี้เลยเหรอ อ๋อ
จบเลยจบเลย
แต่ให้ดูคนรวยเขาใช้เขียงกันที่เก่ากับยากอีดอกแล้วขี้เขียงคือเหม็นมาก
นี่ขนาดอยู่ต่อหน้ากันนะอีดอก
หีจ้าจ้า
ยังไงนะเพื่อนมันเป็นยังไงนะมันเป็นยังไง
ไม่แล้วมึงกล้ายังไงอ่ะมึงกล้ายังไงให้เอ็มเขาไปรับงานทุกวันตอนกลางคืนกลางคืนคนดอกทองอย่างนี้ออกจากบ้านได้ที่ไหนอ่ะ
ฟังกูนะหลายๆคนจะคิดว่าคนล้านกูเป็นแค่คนเงี้ยนคนหนึ่งเฉย
เออ อ่ะ
จบแม่ง
เข้าแค่หัวนับไหม
ๆกูไม่ เขาไม่นับหัวอยู่แล้วค่ะเขาแค่หัวไม่เคยเรียกใครผัวเลย
ไม่มันเป็นคนดีแล้วมึงอ่ะ
เป็นคนดี
เป็นคนดี
มีกล้องในอีพิมพ์ทำไมเล่นไป
<laughs> เราไปเล่นไปเถอะคนมันดูดจริงๆเด้อ
ไม่นะเรื่องคุยเรื่องอะไรอย่างงี้กูไม่กูไม่เคยมีราคีอยู่แล้วไง
จะมีได้ยังไงอีดอกเข้าไปก็หายไปทั้งพวงเลยอีดอก
เอโอเค เฮีย
<laughs> ไม่มี
เย็ดคำเดียวแล้วไม่ก็เย็ดอีกเลยอีดอก
<laughs> คุย
หุบเขากินคุย
เฮีย
เอ็มแต่ว่า เอช ไอ วี อ่ะมันไม่ได้โรคร้ายแรงอะไรนะ
เออไม่ร้ายแรงอยู่แล้วมึงเขารู้กันหมดแล้ว
ว่า
ไม่ร้ายแรง
จบ อีเหี้ยไปต่อไม่ได้เลยสัส
อันนี้กูถามมึงเรื่องหนึ่งกู
อ่ะ
เออ
ได้มาทำคลิปกับมึงแล้ว
อืม
เวลาทำยำทำอะไรอย่างเงี้ยแดกมะนาวโชว์ทำไม
มันจะดูเปรี้ยว
อ๋อให้มันแบบอ่า
ดูนะคะ มันจะดูเปรี้ยว
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบกินมะนาว
มันจะดูเปรี้ยวมันจะดูเปรี้ยว
น้ำมัน
โอ๊ยมันจะดูเปรี้ยว
ไม่
ปอนแอ
กูไม่ได้มานั่งแบบ กินเหล้าได้ตังค์ของพวกมึงมันหาเงินง่ายไป
เออ
เออ
กูมานะขายของ
ดีแล้ว
เออเอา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 วันหลังอย่าไปกินอีกนะตุ๊กแกน่ะ
มึงนั่นมันไม่ใช่คนพิมพ์อันนั้นคนเพชร
เอาอย่างนี้ไหมไม่ต้องทำส้มตำกินกันไปอยู่ข้างหน้าและเราเจอแดดแล้วส่องซิลิโคนใครใสกว่ากันคนนั้น
โถไอสัตว์หกพันเก้าไอ้เหี้ย
โนลูกพี่ไม่
หกพันเก้าแถมคางสองซีซีแหมทำมันดอกน้ำแข็งประกบตังไม่พอยาชา
อีเอ็ม
ไม่มีใครสวยเลยมึงเรานั่งกันมาสามคน
ชอบฉีดหน้าหมอปลอม
เออ
แล้วฉีดนะฉีดฉีดสลบตื่นขึ้นมายังฉีดหมอยังฉีดอยู่เลย
เรื่องหมอปลอมไปทางขวามือเลยกูบอกมึงกูบอกว่ากูบอกมึงทำไมฉีดหน้าของมึงอ่ะมันเก่งจังวะก็ฉีดโบท็อกซ์ทุกทีก็ให้เขารู้ไปเลยว่าเราฉีดครั้งนี้แล้วไปถ่ายรายการหน้าไปเงี้ย
เดี๋ยว ให้เขารู้เลย
แล้ว แล้วตะก็บอก cut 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 พี่จ่ายิ้มแปลกๆอีจ้าบอกกูไม่ได้ยิ้มแปลกหน้ากูเป็นแบบนี้
หน้าล็อกอีดอกหน้าล็อก หน้า อีเอ็ม